บุ๊คเคยดีใจที่สุดบนเวทีนี้ บุ๊คเคยเสียใจที่สุดก็บนเวทีนี้ แต่บุ๊คยังเชื่อในตัวเองและศรัทธาว่าที่นี่คือที่ของบุ๊คแม้จะมีคนแสดงความเสียใจตั้งแต่วันที่บุ๊คส่งใบสมัครก็ตาม เพราะบุ๊คเชื่อว่าความพยายามจะนำมาซึ่งความสำเร็จ และ The Original แห่งความพยายามนี้จะเป็นต้นแบบและพลังให้กับทุกคน ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรในครั้งที่เท่าไหร่ บุ๊คจะขอคว้ามงกุฎในปีนี้ในฐานะมิสทิฟฟานี่ที่กลับมาประกวด สาม ครั้ง แล้วประสบความสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากกิจการน้ำจิ้มหมูกระทะที่ประสบความสำเร็จ รายได้ส่วนหนึ่งของฟ้าค่ะ ฟ้าแบ่งเอาไปสร้างสรรค์และช่วยเหลือสังคม การกลับมาประกวดในครั้งนี้ ตัวฟ้าเองส่งใบสมัครในวันที่ต้องขนของหนีน้ำ เสียงที่มีค่าเปลี่ยนเป็นพลังของน้ำใจ ท้ายที่สุดมันทำให้ฟ้ารู้ค่ะว่าคำว่าทิฟฟานี่ไม่ใช่สถานที่อย่างเดียวค่ะ แต่มันคือผู้คน เราสามารถเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่ทำให้ฝันของใครหลายคนนั้นสมบูรณ์ พื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่ครั้งแรกของฟ้านะคะ แต่จะเป็นครั้งสุดท้ายในฐานะผู้เข้าประกวด เพราะหลังจากนี้ฟ้าจะ moving forward และก้าวทุกอุปสรรคที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวฟ้า พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นค่ะว่า ดินยะลาคนนี้กลับมาเป็นมิสทิฟฟานี่ที่พัทยาขอบพระคุณค่ะ